ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพูดในเรื่องของคนไทยในเอกวาดอร์นะครับ คือแรกๆเราก็ไม่แน่ใจว่าคนไทยในเอกวาดอร์เนี่ยจะมีจำนวนเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าตอนนี้มีคนไทยติดต่อเรามานะครับ ทำให้เรารู้นะฮะว่าตอนนี้มีคนไทยในเอกวาดอร์อยู่ สี่ คน ซึ่งก็จะเป็นจำนวนที่เราจะให้ความช่วยเหลือต่อไปนะครับ ผมคิดว่าตอนนี้ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี้ยในขณะที่ประเทศต่างๆกำลังมีล็อกดาวน์นะครับ ก็วิธีที่ดีที่สุดก็คงต้องอยู่กับที่ไปก่อน แต่ว่ายังไงก็ ก็แล้วแต่นะครับ หากพ้นวันที่ สิบ พฤษภาคมไป หากประเทศต่างๆเปิดนะครับ ผมก็เชื่อว่าจะเป็นโอกาสอันดีที่คนไทยทุกคนจะสามารถเดินทางกลับบ้านได้ หรือว่าวางแผนในการเดินทางได้นะครับ ในชั้นนี้ก็คงจะช่วยในเรื่องของเรื่องของค่าใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นไปก่อนนะครับ เท่าที่จะช่วยได้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ